ไปแล้ว
สวัสดีครับ EP นี้เราก็จะไป โคราชกันนะฮะ มีภารกิจสำคัญใหญ่ใหญ่หลวง แต่ไม่ได้ไปคนเดียวนะฮะ มีสมาชิก
ไปกัน 8 คนค่ะ
<laughs> เยอะแยะเยอะแยะมากมาย
อ๋อเยอะไป 8 คนไปอีกคันหนึ่งค่ะ
แต่จริงๆ เมื่อเช้าเราตรวจ ATK เรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปเที่ยวไหนก็มั่นใจ เรามั่นใจตัวเองเนี่ยคนอื่นไม่รู้นะฮะ ปล่อยเข้าไป
คนอื่นไม่มั่นใจเรา
<laughs> ก็เดี๋ยวกำลังจะออกจากอุบลแล้วฮะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่ง ไม่รู้จะไปถึงกี่โมงก็คงจะแอร์ไปเรื่อยๆนะครับ แวะเที่ยวกันเนาะ สบายๆนะครับ ป่ะ
คนเราไม่5 4 3 2เลยมาถึงก็แบบ
<laughs>
เปิดรายการไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยเว้ย
เปิดเลย สภาพของแต่ละคนนะฮะ ที่ ลงมาเข้าห้องน้ำ ก็คือขับรถคนเดียวนั่นแหละ
6 hours later.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงโคราชแล้วนะฮะ เรามาอยู่ที่ลานย่าโม ก็เดี๋ยวมาสักการะท่านสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ที่พักกัน แล้วก็เพื่อเตรียมตัวพูดคุยกับ เด็กๆหน่อยนะฮะ วันนี้วันพรุ่งนี้น้องๆ To Be Number One ก็จะมีภารกิจในการแข่งขัน To Be Number One Idol นะฮะ หาสมาชิกกันอยู่ไม่รู้เขาไปยืนอยู่ตรงไหนกัน นี่ฮะ เด็กๆยืนรอแล้วสวัสดีครับ เจอกันรอบเย็นครับ สบายดีไหม <laughs> ครับ สวัสดีจ้า ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย ใครหลับเยอะสุด
ครับ ตั้งแต่ออกจากอุบลแล้วก็ไปตื่นอีกทีอยู่
แสดงว่ารถเงียบมาก
ใช่ครับตื่นอีกทีอยู่สุรินทร์ครับแล้วน้องก็ถึงบุรีรัมย์แล้วน้องก็นอนต่อ พอถึงโรงแรมเท่านั้นแหละครับ ดีครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวตามเจ๊ไปเลย นี่นะฮะ ก็เตรียมดอกไม้เพื่อสักการะ ย่านะครับ รอคิวหน่อย เพื่อ ไม่ให้แออัดเนาะ เด็กๆก็ทำการสักการะนะครับ ปิดทององค์ย่านะครับ ถ่ายรูปรวมแล้วหนึ่ง
Few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ไหว้สักการะย่าโมเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาถึงโรงแรมแล้วแต่ ไม่มีคีย์การ์ด
ไม่มีคีย์การ์ด
พี่พนักงานก็มาเปิดให้ก่อน แต่ดูสภาพห้องข้างในนะฮะ ไม่มีไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เราก็รอไฟนะคะกินลูกชิ้นไหมคะ เชิญห้องข้างๆมากินลูกชิ้นด้วยกันนะคะ
อ๋อกำลังจะกินข้าวเหมือนกันฮะ
นี่ก็กิน เขาเรียก appetizer
appetizer เบา
เบาๆก่อนลูกชิ้นแปดไม้
แล้วตื่นขึ้นมาก็กินอีกนะฮะหลังตอนก่อนแต่งหน้า
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องตื่นแต่งหน้าให้กับน้องๆตอนตี 3ค่ะแล้วก็
ใครมาเอ่ยใครมาเอ่ยใครมาเอ่ย Hello welcome Have room have Hello welcome have room have
อย่าพูดไม่พอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องบอก
ในที่สุดนะฮะ เราก็ได้คีย์การ์ดมาแล้ว น้องกลับมาแล้ว จะได้เปิดไฟเปิดแอร์สักที ร้อนมาก นี่สว่าง สว่างปุ๊บแล้วก็หน้าตาดีเลย <laughs> โอเค เดี๋ยว ขอกินข้าวก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วเราจะมีสัมมนากันสักเล็กน้อย ซึ่งนี่ก็คือกับข้าวผมคืนนี้ โอ้โห หกเละเทะไปหมดเลยในถุงนะฮะ ไม่เป็นไรกินกินไป เน้นอิ่ม
เพิ่มไปอีก นิดหน่อย ก็คือรอบ
คุยกับน้องๆแป๊บหนึ่งนะครับ
รอบเช้าผู้ชายรอบห้องดำก็คือจะหน้าอย่าเยอะกว่านั้น
ค่ะ
เอาเท่านั้นแล้วก็เดี๋ยว เสร็จแล้วก็ค่อยมาเติมติดขนตรงขนตาว่ากันไป พอ เราแข่งเสร็จนะคะ พอเรา 28แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุด
Happy birthday Happy birthday to you.
เอาปก เอ้ย
<laughs>
นั่งเทียนเลยค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เป่าเทียน
อ่ะเป่า โอเคเป่าเทียนทิพย์เป่าเทียนทิพย์ อ่ะ เจ้าของวันเกิด ถือเค้กแล้วก็มาตรงกลางก็ได้ลูก
มันจะร่วงก่อนไหม
เออถือไว้เป็น background
เออเออเออ
อย่าขวางเนี่ยอย่าขวาง
ไม่เล่นน้องก็ถือแบบไก่เจ๊เตียงพี่ปุ๊กมา
ขอให้เข้ารอบอะไรอย่างงี้ขอให้เข้ารอบเถอะ
เออ <laughs>
ได้โปรด ปักธูปสิคะรออะไร
ก็โอเค มีความสุขมากๆ เค้กนี้
เอ
นอกจากของอะตอมแล้วครูขอมอบให้ทุกๆคนด้วยนะครับแบ่งกันกินนะครับ
แบ่งกันกินนะคะแบ่งกันกิน
กิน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 
สวยสวย
อ่า <laughs>
แล้วแพนไปดูสองคนนั้นนั่งน้ำลายเหย
<laughs>
เออ
โอเค โอเค
โอเค
กินได้
Tomorrow, day 2.
อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ครับ แทบจะ
เช้าที่สดใสเหลือเกิน
ดูดวงตาของพวกเราก่อน แทบไม่มีเวลาแม้จะกินข้าวหรือนอนหรืออะไรใดๆ
นอน
ทุกอย่างคือ speed หมดนะฮะ
นอนนอน
อ้าว แล้วเด็ก
เด็กอยู่นู่น กำลังมา
กำลังมานะครับ เดี๋ยวพาน้องๆไปลงทะเบียนสักครู่หนึ่งลงเสร็จแล้ว เราก็จะ
ลงเสร็จแล้วหาที่นอนค่ะ
นอนครับ <laughs>
ไม่ได้
คืออะไรกัน
จะไม่มีเวลานอนเลย
เราต้องทำอย่างนี้มา5 ปีแล้วนะฮะ กิจกรรมหลักรูทีนของเราในช่วง
ใช่ค่ะ
ต้นปีแบบนี้นะครับ
เราก็ ปกติเราจะขิงข่าตะไคร้กว่านี้นะคะแต่ปีนี้เรารู้สึกว่าเรามาแบบชิลๆเราก็เลยบอกว่า ไม่อะไรมาก
ไม่อะไรมากพร้อมนอนนะครับ
พร้อมนอน
ครับผม
ไปนอนง่วงก็ไปนอน
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปเจอกันบนหอข้างบนนะฮะ อยากรู้ว่าเขาจะมีมาตรการอะไรยังไง
อย่า
ดูเข้มข้นเหลือเกินนะในการคัดกรองเนี่ย
น้องๆที่เข้า
ตรงนี้นะฮะก็เป็นจุดที่เราลงทะเบียนกันนะครับ
หลังจากตรวจเอกสารตรวจจากจุดที่ 1
ต้องแสดงทั้ง
เข้าไป
ผลตรวจ ATK นะ
ในฮอจุดที่ 2เพื่อรับหมายเลข PI
แล้วก็ ใบรับรองการฉีดวัคซีนนะครับซึ่งก็มีในแอปหมอพร้อมอยู่แล้ว
จุดที่ 3 ตรวจเช็คเพลงที่จะโชว์
ค่อนข้างเข้มข้นเลย เสร็จแล้วทุกคนก็จะได้
และเป็นจุดที่4 คือถ่ายรูปนะครับ
สแตมป์ ก่อนที่จะเข้าหอนะครับ
ต้องพบตามนี้นะ
ก็ผ่านด่านคัดกรองมาอีกด่านหนึ่งนะครับ ตรงนี้เด็กๆก็จะมาติดสติกเกอร์ ลงทะเบียน
บนเราไปอยู่ที่เดิมนะ
แล้วก็จะมาเช็คเพลงตรงนี้
ใช่
ตอนนี้ทีมเบื้องหลังเราก็ตุยไปหนึ่งนะครับ
การตรวจโควิดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วมีการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วเนี่ย
นี่นะฮะเวทีปีนี้นะครับ
เชียร์น้องๆได้ แล้วก็มีบางส่วนที่น้องๆอาจจะวางอยู่บริเวณด้านหน้าหอนะน้องๆก็อาจจะเอากระเป๋าวางที่อย่าวางทิ้งไว้
ปีนี้เป็นการจัดระเบียบที่ค่อนข้างรัดกุมพอสมควรนะครับ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเนาะ ข้าวก็ไม่ให้ทานในนี้นะฮะ จะจัดไว้ที่บริเวณด้านนอกหอ แต่ก็ดีครับมันทำให้ดูโล่งตาขึ้น วันนี้มาชิวๆนะฮะ ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่ยังไม่รู้ลูกตัวเองยังไม่ขึ้นโชว์ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ นี่ฮะ แก๊งลูก เซตต่อไปแล้วเข้าห้องดำ หันมาทำไม หันมาทำไม ต้องการอะไร ใจตุ้มๆต่อมๆแล้วสิ เข้าไปแล้วจ้า ทั้งเซตเลย
Few moments later.
มาแล้วจ้า ดูสักก่อน จ่อยปะ <laughs> เติมเติมเติมมาเติม รวนไปหมดเลย <laughs> อ่ะ ซ้อมไป เอาสิ ทีมงานไปอีกแล้วครับ ระหว่างรอ อีกประมาณ 8 คนนะฮะ เด็กเราก็จะขึ้นแล้ว รอเชียร์ เริ่มมือสั่นแล้วครับ
รักที่รู้กันแค่เธอกับฉัน Santa tell me if you really there. Don't make me fall in love again if he want me here.
จะพาเธอขึ้นขึ้นลงลงขยับแต่ไม่ต้องมีส่ง I let you be.
ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอ
กี่เหตุผลที่เธอบอก มีกี่คำพูดที่เธอคอย หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวนี้
เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับการแข่งขันในปีนี้นะฮะ แล้วตอนนี้เด็กๆก็ขิดกัน ขิดแล้วหนึ่ง ขิดแล้วหนึ่ง
เอาให้แบบเบาๆ ซอฟ
ยังอีกยังอีก ยังไม่ยอมขิดอีก
ๆไปแบบบัดดี้ เอาบอบัดดี้เลย
มีคนหิวเหรอ หรือไง เราก็ถ่ายรูปเล่นกันไปนะฮะ กว่าจะเสร็จวันนี้น่าจะค่ำเลยแหละ เปลี่ยนชุดแล้ว เปลี่ยนชุดอีก ถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูปอีก ถามว่าลุ้นไหม
เราก็รู้ๆกันอยู่
โอเค ก็รอดูเนาะ
รอดูเอา
โอเค
ได้ก็ได้
ได้ก็ได้
ไม่ได้ก็กลับบ้านกินหมูกระทะแค่นั้นแหละ
หมูกระทะ
ซึ่งเราก็พูดอย่างนี้มา ตลอด 4 ปีปีนี้เข้าปีที่
<laughs>
5 นะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกินหมูกระทะร้องไห้กันเฉยๆ
นั่นแหละ ไม่ร้อง
เอาเหรอ
ไม่ได้ก็แย่
ยินดีด้วยครับ ลำดับต่อ
จริงเราก็แม่นเหมือนกันนะ
เราก็แม่นอยู่นะ
แม่นนะเพราะ
เราก็เดาๆอยู่ว่าแบบคนนี้น่าจะได้ แต่ทำไมเราไม่เคยซื้อหวยถูกสักที
ไม่เคยเดาลูกตัวเองเลย
ไม่เคยเดาลูกตัวเองเลย
เนาะ
ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าปีนี้ลูกเราก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ
นะ
ได้ไม่ได้ก็ไม่สำคัญค่ะเพราะว่าเราก็ทำมาปีที่ 5 นะคะ เราก็ไม่เคยเข้ารอบสักทีเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่กันอย่างนี้ต่อไป ไม่รู้จะอีกกี่ปีนะคะ ถ้าเขายังจ้างนะคะ
ถ้ายังไหว
ถ้ายังไหวนะคะ ถ้ากระดูกกระเดี่ยวยังดีอยู่เราก็จะทำต่อไปนะคะ
แน่นอนครับ
อุบลเขามีลูกเล่นค่ะ
ลูกเล่นครับ
ต้องดูคนชอบจังหวัดอุบลอุบลชอบทำงานตลกมาขายชอบมาขายขำ
คนชอบแต่กรรมการอาจจะยังไม่ได้ชอบ
กรรมการไม่ชอบเลยคนอื่นชอบกรรมการไม่ชอบ
โอเค เดี๋ยวรอรับเด็กๆเนาะ
กลับบ้าน
Make some noise โกบู
Make some noise โกบู
<laughs>
ใครนะ แซนดี้ แซนดี้คนเดียวเหรอปีนี้ ว้าว ไปนั่งเล่นก่อนเรา
029ครับเจ๊เข้าอากาศ
อะไรนะ
เข้าอากาศทีม
เออหน้าใครอยู่
โอเคครับ ตอนนี้ก็เด็กๆพาเด็กๆกลับโรงแรมนะฮะ ไม่ได้ไปต่อ แต่ว่าก็ มีน้องแซนดี้เหมือนเดิม เขาส่งสัญญาณให้ไปรอบกรุงเทพเหมือนเดิมนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้น้องต่อไปนะครับ
Few moments later.
และนี่ก็คืออาหารของพวกเรา
ใช่ค่ะ และนี่ก็คือ อาหารของพวกเราในวันนี้นะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ หมอโจของเรานะคะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
มา ปาร์ตี้แกล้งๆก่อนนะคะแต่เดี๋ยวปาร์ตี้จริงๆ ค่อยว่ากันอีกทีนะคะสำหรับใครที่ไม่อยู่นะคะ ก็
เสียใจด้วยนะ
เสียใจด้วยนะจ๊ะ
ตีตี้
ยังว่าเราคุณชนะ
กล้องนู้นก็ได้กล้องนู้นก็ดี
เรามารีวิวนะครับ ขนมใส่ไส้ รูปแบบ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามา collab กันกับรายการอะไรนะคะ
อ๋อ จำชื่อรายการตัวเองไม่ได้ <laughs> ช่างมันเถอะ
อันนี้รายการนี้เขาจะพาไปเที่ยวนะคะแล้วก็เราส่วนดิฉันนะคะกับรายการมาเด้อกินข่าวค่ะอยู่กับน้องสมบัติสองคนเรานะคะ ก็มาเจอเราสองคนได้นะคะ กับรายการนี้ วันนี้เราพาออกมานอกสถานที่นะคะ เราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ประสานเสียง
เราอยู่ที่ตลาดอะไรนะคะ ตลาดไนท์ใช่ไหมคะ จะถามคนอื่นทำไมคะจะตอบ ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหน แล้วก็มีคุณยายท่านหนึ่งนะคะมา ขายขนมหวานให้เราหลังจากที่เรารับทาน
คุณยายอยู่นู่น
อยู่นู่น
ขอซูม 80 เซ
ซูมเก่ง
ซูมอีก
เอาสิ เอาสิกล้องเขาดีแค่ไหนนะคะ
ครับผม
ก็เราก็ทานแจ่วฮ้อนเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ด้วยความที่เราเป็นสาวชาววังนะคะ ทานข้าวไม่ตามหวานสันดานไพร่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีขนมหวานนะคะ
อยากเห็นไพ่จริงๆไหมครับ
อะไรนะคะ
อยากเห็นไพ่จริงๆไหม
จริงๆเป็นยังไงคะ
เอ้า <laughs> เอาอยู่ไหนก็ไม่รู้
มีการแพนกล้องนะคะ ค่ะเราก็ได้ขนมหวานเพื่อที่จะมารับทานแล้วนะคะ
ครับผม
หลังจากที่เราซื้อกับคุณยายท่านเมื่อกี้นะคะ
ครับ
ดิฉันตกใจค่ะดิฉันนึกว่า
ยังไง
ห่อหมกค่ะ
โอ้โห
นึกว่าห่อหมกปลานะคะ แต่จริงๆมันคือ
ขนมใส่ไส้
นะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดลองชิมดูนะคะดิฉันนึกว่าห่อหมกปลาอะไรสักอย่างนะคะ พอเปิดออกมาดูซิ
ค่อยๆเปลือย
มันใหญ่มาก
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะ
ไปแล้วครึ่งมือค่ะ ครึ่งฝ่ามือนะคะ เพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ว่าเราอาจจะต้อง
เป็นสุขอนามัยที่ดี
สุขอนามัยที่ดีนะคะ เราก็ต้อง เลียช้อนเราก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว แจ่วฮ้อนกับขนมหวานมันจะตีกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะสำหรับรายการเรานะคะ มาเด้อกินข้าวนะคะ ก็จะ มาเด้อกินข้าวกินข้าวไปแล้ว แล้วเดี๋ยว collab กันกับสองรายการ เราก็จะมาชิมดูนะคะ โอ้โห
โอ้โหยัง
แจ่วเขาดี ขนมใส่ คุณผู้ชมคะ ตักมายังไม่เจอไส้เลยค่ะ
แป้งล้วน
ไม่
แป้งล้วน
เมา
ตักไปเจอกะทิ ยังไม่เจอไส้เลยค่ะเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะคะ เราตักไปแค่ส่วนหนึ่งอ๋อตอนนี้เหมือนเจอไส้แคทแรดออกมานิดนึงนะคะ you know แคทแรด
ใช่แล้ว
มันน่าจะกินทีละครึ่ง
มันน่าจะกินทีละครึ่งอะไรอย่างงี้
คนละครึ่งใช่ไหม เจอไส้แล้วเป็นไงครับ
ไส้ดี
ดีดีแปลว่าดีเท่ากับ
ดี ไม่ดีอยู่ดี
เออ
ดี ดี
โอเค
น้องสมบัติอยากลองชิมไหมคะ
เอาได้ค่ะเพราะว่าไม่อยากเป็นไพ่ค่ะ ต้องซิม
ต้องซิมนะคะ
อุ้ยแซ่บ
ยัง
ตลกนะเรา
นึก
นี่
ห่อหมกมะพร้าวนะคะ
ห่อหมกมะพร้าว ทานค่ะ
โอ้
อร่อยมากค่ะ สดยอดเลย
สดชื่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคืนนี้ความสับให้ต่อค่ะ
เฮ้ย ไม่ได้นะคะไม่ได้
Day 3.
โอเค ฮัลโหล day 3 ครับผม
ฮัลโหล Morning ค่ะ
Morning ค่ะ เช้าอันสดใส เราพร้อมมากเลยค่ะตอนนี้
พร้อมเดินทาง
นอน
เออ โอเค เป้าหมายต่อไป โอเค ไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยวค่อย
เอา
วัดวัดวัด
ว่ากัน วัดไปวัดไปวัดกัน
ไปวัด
หน้าตาอย่างนี้ก็เข้าวัดได้อยู่นะครับ ยังไงอยู่
หมายถึงคนไหนเข้าวัดได้ คนไหนเข้าวัดไม่ได้มั้งคะ
อะไรคือคนขับรถไม่รู้ว่าจะไปไหน
เออ
ไม่รู้ค่ะข้างหลังเนี่ยก็คือขึ้นรถแล้วก็คือรอนอนเลยอุ้ยอุ้ยดีดีดีไหมดี
อุ๊ย คืออะไรคืออะไร
อะไรคือหันพร้อมกัน
ดี ข้าง
เดี๋ยว
อะไรคือหันพร้อมกันทั้งรถ
ข้าง
ไม่
ดีดี ดีอย่าเพิ่งขึ้นรถลูกเดินมาข้างหน้าก่อน
เข้าไปแล้วเอาไปแล้ว
อ๋อเขาไปแล้ว
เอ้ยแล้วก็ลองกดกระจกลงสิกดกระจกลงแล้วเขาก็จะกดกลับมา
ไอดอลจังหวัดอะไร
อืม อันนี้ก็ส่องเด็กอยู่นะฮะ
ส่องเด็กอยู่นะคะว่ามีใคร
น้องหน้าตาดีน้องหน้าตาดี
อืม แล้วหันแพนก็มาทางนี้สิ
หน้าตาดี จะได้รู้ว่าหน้าตาดีเป็นยังไง
โอเค
โอเค
อ่ะ ถึงเวลาเดินทางเนาะ
Let's go ค่ะ
โอเค ไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงเป้าหมายที่อยากมาอีกที่หนึ่งแล้วนะฮะ นั่นก็คือวัดป่าสว่างบุญนั่นเอง อยู่ข้างหลังผมนี้ เดี๋ยวรอสมาชิกก่อนสักครู่หนึ่งนะฮะ เราก็จะเดินขึ้นไป สักการะ ข้างบนกันนะครับ หลายขั้นอยู่นะ สู้ๆ นี่ฮะ ขึ้นมาถึงแล้วสวยมาก ท่านสมาชิกของเรา คุณเก่งมาก งานเงินปัง ปัง ปัง หลังจากที่ขึ้นไปสักการะพระมหาเจดีย์เทพนิธากรแล้วนะครับ ก็มา สักการะที่ หลวงพ่อองค์ดำนะครับ หลวงพ่อนิลการ ที่บริเวณนี้นะครับ พระนอนซึ่งกำลัง ก่อสร้างอยู่ สงบร่มเย็นมากเลยครับ แวะสักการะเจดีย์ 500 ยอดสักครู่นะครับ
ที่ดี นะหยิบได้เลยโยมมาทางนี้เลยจ้ะพวงมาลัยธูปสีเทียนสีประจำวันเกิด
แดดร้อนมากแต่ว่าสวยมากจริงๆ
อยากได้มีบารมีแรงก็เดินด้านล่างโยมสามรอบ
เราทำการ ตั้งจิตตั้งสมาธินะครับ แล้วก็เดินวน องค์พระเจดีย์3รอบ พร้อมกับอธิษฐานจิตแล้วก็สวดอิติปิโสไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อได้บริวาร
นะถ้าหนังสือนะโยมเอาไปอ่านได้เลยหยิบไปอ่านได้เลย
ตอนมามี
Slow slow slowly พี่บุญน้องไม่ออกจากถนนเลยค่ะ Say hi กันหน่อย พี่บุญขับไป
2 hours later.
มาเด้อกินข้าวครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ วันเดินทางกลับนะคะ กับรายการมาได้กินข้าวนะคะ แต่ว่าวันนี้พิธีกรกิมยองอีอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าน้องสมบัติกลับรถอีกคันหนึ่งนะคะ
กลับไปแล้วนะฮะ
เราอยู่กันที่ร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่ง
ก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่งนะคะ
ซิ่งแหงครับผมซิ่งหิวมากครับผม
ซิ่งแหกก็คือ หิวมากยังไม่ทันได้ถ่ายเลยค่ะ ก็คือหมดแล้วนะคะ
หมดแล้ว <laughs> ขออนุญาตกินก่อนเมื่อกี้พากันไปตากแดดมาหันษาเหลือเกิน
ตุย
ยม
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 ทั้งตุยทั้งยมนะคะเราต้องกินกันก่อนนะคะตอนนี้
ทั้งตุยทั้งยม กินก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยทะเลาะตบตีกันทีหลัง หลังจากนั้นก็ภาพตัดครับ ผมก็ขับรถยาว จนถึงอุบล ตื่นขึ้นมาด่ากันแน่ ฮ้ายกันแน่ กัดกันแน่เนาะ และหนึ่งนะฮะสมาชิก <laughs> และแล้วเราก็มาส่งสมาชิกกลุ่มสุดท้ายนะครับ ของทริปนี้ โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน
Oh my god.
Oh my god ก็
เอางี้ค่ะ
<laughs> เก็บของก่อนเก็บของก่อนนะฮะ
ปิดสับหัว
ก็วันนี้ก็ถือว่าได้ทำบุญเที่ยว
ใช่ค่ะ
กินและนอน <laughs> เต็มที่นะครับ
นอนอย่างเต็มที่มากค่ะเราแบบว่าให้กำลังใจคุณบุญโดยการแบบว่า นอนแบบนอนไปเลย
ขอบคุณสำหรับการนอนที่เต็มอิ่มนะครับ <laughs> ก็เราคงพักจิตพักใจพักสมองกันสักหนึ่งวีค
หนึ่งวีคได้ค่ะ
แล้วค่อยกลับมาคิดงานกันต่อนะครับผม
ทำงานต่อใช่ค่ะเพราะว่า เราจะมีไปต่อที่กรุงเทพนะคะพาอีกหนึ่งคนไปนะคะ
แน่นอนนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
นะคะ
ก็คงจะปิดคลิปที่นี่เลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์
ได้ค่ะ
สำหรับรายการนี้ก็คือทั้ง
เที่ยวไปบ่นไป
เที่ยวไปจ่มไป
เออเที่ยวไปจบไป
X
เออ
มาเด้อกินข้าวนะครับเป็นเท
ได้ค่ะ
ปพิเศษ EP พิเศษของเราในวันนี้นะฮะก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกด
ใช่ค่ะ
Subscribe ดูไม่ดูก็เรื่องของคุณนะฮะ
เอา
<laughs> เอาพูดเล่นนะฮะก็เป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวจะฝาก IG เด็กๆน้องๆเยอะแยะนะครับไปติดตามเขาด้วยนะครับผมน้องๆ To be number one นะ
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ นี่ ค่ะ
ก็วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปไหนเที่ยวอะไรยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับผมวันนี้บ๊ายบาย
บายสวัสดีค่ะ
<laughs>